สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล บุบผามะโล ชื่อเล่นชื่อแทน อายุ 21 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในระดับชั้นปีที่ 4 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา
ในส่วนแรกนะครับจะเป็นการพันผ้าเพื่อป้องกันหรือลดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อมือและข้อเท้าครับ ต่อมานะครับจะเป็นการยืดบริเวณต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการอบรม BLS ครับ หรือว่าการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ต่อมานะครับจะเป็นทักษะทางด้านกีฬาครับผม ก็จะมีกีฬามวยไทย กีฬาฟุตซอล และกีฬาฟุตบอลครับ ในกีฬาฟุตซอลนะครับ เคยได้เป็นหนึ่งในตัวแทนทีมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันศึกไอมาเน่รอบคัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ส่วนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ซึ่งผมได้รับประสบการณ์และความรู้อย่างมากทั้งด้านกีฬา ด้านการทำงาน และยังเป็นส่วนที่พัฒนาศักยภาพตัวผมเองอีกด้วยครับ
ขอบคุณที่สละเวลารับชมจนจบครับ กระผมใช้วิดีโอนี้เพื่อแสดงความสามารถ และเชื่อว่าการฝึกงานครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาศักยภาพและความรู้ เพื่อนำไปสู่การเติบโตอย่างมืออาชีพในสายงานนี้ ขอบคุณครับ